หาลูกมะระดีกว่า มะระขี้นกนะคะ ต้องหาดีๆนะ เพราะลูกมันเล็กมาก เล็กกระจิตริดอะลูกดูสิ ความเล็กของน้อง แต่เล็กอย่างนี้น้องก็แบบขม โอ้โห อันนี้สุกแล้ว สุกแล้วอันนี้ไว้ทำพันธุ์ อันนู้นก็สุกแบบ เมล็ดมันร่วงแล้วก็เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ขึ้นมา เล็กกระจิตริด แต่ความขมเนี่ยโอ้โห ขมแบบ ไม่บรรยะบรรยังเลยแหละ แต่กินแบบว่ารสขมมันก็แบบนี่ต้องกิน ที่ไอ้นี้มันอย่างเดียวอะกิน ไม่กินข้างในอะเลาะเอาแต่เปลือกข้างนอกมันอะ มันก็จะไม่ขมเท่าไหร่ ต้องหาน้องแบบดีๆแอบ เธอแอบ เล็กมาก แต่ก็ไม่ได้ปลูกนะ มันงอกขึ้นเองอะ มันงอกเองอะ ลูกสุก